เต็มข้อรอบนี้เลยกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผม โอ้โหดูฮะ สี่ครับ เออคอมโบไปอีกครับขอห้าหกเจ็ดแปดเหมือนเดิมเลย หมุนครับพี่ เอายังได้อยู่ครับยังได้อยู่ยังได้ต่อ มาหมดลงตรงนี้ครับรับไปหกแปดหกศูนย์โอ้โห ปังไม่ไหวนะฮะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม
กราบสวัสดีนะครับผมวันนี้มาพบกับ Buffalo Win นะฮะพี่รินพกมาหกห้าศูนย์ศูนย์แรโคเดินทางที่เกตศูนย์เรียกันนะครับผมพี่พี่ช่วงเวลาดีๆวันนี้นะฮะ ตีสองครึ่งนะครับผมตีสองครึ่ง Buffalo Win กันที่เรียกันนะพี่ อ่าห้ามีแยกจอมีเพิ่มขึ้นมาด้วยนะฮะ อ๋อเป็นเก้าอี้นะครับผม ไปชมพร้อมกันเลยนะครับผม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะฮะส่วนถ้าใครนะครับอยากเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พี่รินนะฮะก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้เลยนะฮะพี่รินนานี้ดูคอมเมนต์เลย เอามาหน่อยพี่มาหน่อยจ้า โอ้โหดูฮะ มีเพิ่มบนเพิ่มล่างเพิ่มข้างนะฮะ ลูกเล่นเขาเยอะจริงๆครับโอ้โหเกมนี้ใช้กี่เม็ดพี่เกมนี้ใช้กี่เม็ด มาแล้วสามนะครับ ใช้สามเม็ดใช่ไหมโอ้โหเรียบร้อยครับผม กราบขอบคุณมากๆเลยไปชมข้างในเลยพี่ ขอชมหน่อยครับ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ พี่ Buffalo Win ของเราครับ จังไดครับอ๋อมีม้าออกมาด้วยนะฮะ มีน้องอินซี อืมอืมอืม แล้วฮึบแล้วฮึบแล้วฮึบครับ โอ้โหรับมาสองหกศูนย์นะฮะโอ้โห น้องบัฟฟาโลน่ารักจริงๆนะฮะ ดูครับคอมโบไปครับปั้นไปครับตัวครับปั้นไปครับพี่ ปั้นแล้วโยนลงมาปั้นแล้วโยนลงมาเลยครับผม อีกครับพี่อาจยังไหลยังไหล รับมาอีกหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ครับผม <coughs> ปังมากพี่ อีกสองทีครับ ไปไปพี่ควายวิ่งไปพี่ควาย ยังไงครับเม็ดหนึ่งอืมก็เท่านั้นเองครับโตโต้ไปห้าเจ็ดหนึ่งเก้าครับกราบขอบคุณมากเลยเราไปชมข้างนอกกันต่อเลยครับ มีน้องอะไรน้องแมวเหรอ ตัวนี้คือแมวป่าหรือเปล่าเออสองทีเอาแล้วไง แล้วยังไง แล้วยังไง พี่สาวครับแล้วยังไง เออโบสี่ไปโบห้าไปครับ อีกแถวหนึ่งครับเออยังมีฮะยังมี ก็ยังได้ครับเฮ้ยยังไง สองเม็ดแล้วพี่ขาดอีกเม็ดเดียว ขาดอีกแค่เม็ดเดียวเท่านั้นครับที่เราโอ้โหขึ้นมาถึงโบแปดนะพี่โอ้โหรับไปเจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์เลยครับผมโอ้โหกราบขอบพระคุณมากๆนะครับ feel เกมนี้ก็คือเป็นการรุ้นไปข้างๆอะไรประมาณนั้นนะพี่ โผล่มาก่อนสามแถวแล้วพอรุ้นไปข้างๆคุณก็เพิ่มมาเลยเพิ่มมาเลยอ่ะเนี่ยปึ้ง โบสองแล้วอ้าวไป เอาว่าสองต้องเริ่มที่แถวที่สี่นะครับ สองครับสามครับ สี่ครับ ห้าครับ อุ้ยหกหกเกือบไม่มาเอ้าเฮ้ยออกลงมาอยู่ อุ้ยเก้าครับพี่อีกสักทีได้ไหม อืม พี่ พี่ทำเกินไป พี่ทำเกินไป นะฮะ มาเร็วผมเม็ดหนึ่งโอ้โหก็จะได้แล้วสามเม็ดสักหน่อยครับรับไปอีกแปดสองศูนย์แปดโอ้โห ปังมากครับพี่ จัดลั่นจอครับ ไข่เต็มข้อรอบนี้เลยกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผม โอ้โหดูฮะ สี่ครับ เออคอมโบไปอีกครับสองห้าหกแปดเหมือนเดิมเลย หกแล้วพี่ เอายังได้อยู่ครับยังได้อยู่ยังได้ต่อ มาหมดลงตรงนี้ฮะรับไปหกแปดหกศูนย์โอ้โห ปังไม่ไหวนะฮะ ปังไม่ไหวล่ะพี่ นี่ครับน้องแมวน้องแมวอันนี้เขาเรียกน้องแมวป่าใช่ไหมน้องแมวป่าไหม เออ แล้วไปเรื่อยๆว่ะไปเรื่อยๆไปได้ต่อเฮ้ยเอาจริงเหรอ เออเพิ่มมาอีกสองหนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับเขาก็จะมีแบบว่ารุ้นไปได้ทั้งสั้นทั้งยาวเหมือนเป็นการคอมโบของเกมอื่นแต่แค่เกมนี้ออกไปทางข้างๆนั่นเองนะครับ อุ้ยพี่ม้า อ้าวส่งมาแล้วครับพี่ เอา เอา ส่งมาเดี๋ยวหมดแบบนี้ก็ได้นะ ส่งมาแล้วหมดอีกทีนะ ไม่ว่ากันนะครับผมไม่ว่ากันนะ เอา อีกทีอีกทีอ้าว หมดลงตรงนี้ครับผม ฝากไว้เท่านี้ก็ดีกว่านะครับสำหรับ Buffalo Win นะครับแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เฮ้ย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  แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ